ครับ สวัสดีครับ T&TOP ซาวด์เอ็นจิเนีย Nakhonsawan นะครับ วันนี้ก็เป็น V-Cross นะครับผมได้ป้ายทะเบียนมาใหม่นะครับ เลขสวยแบบนี้นะครับ จัดให้ครับผมนะครับกรอบเอ่อกรอบป้ายทะเบียนนะครับอะคริลิกกันน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้นะครับใช้เป็นขอบ Kevlar เออโทษทีครับเป็นขอบโครเมียม นะครับผมหน้าดำนะฮะสวยๆเลยนะครับ รับประกันตลอดอายุการใช้งานนะครับผมหมายความว่าวันนี้คุณจ่ายเงินให้ผมเสร็จเนี่ยผมมี warranty ให้คุณไปใช้อย่างสบายใจเลย นะครับ นะฮะสวยๆเนียนๆแบบนี้เลยทั้งหน้าและหลังนะ ป้ายจะใหม่และสวยงามอยู่เสมอนะครับผมน่าใช้มากๆนะครับ นะฮะน่าใช้มากๆนะครับ ป้ายประมูลมาแพงนะครับก็ลงทุนกับเขาหน่อยนะครับสีจะได้ไม่ซีดไม่จาง นะครับผมนะฮะแจ๋วๆเลยแบบนี้นะครับ โอเคฝากไว้ด้วยนะครับ T&TOP ซาวด์เอ็นจิเนีย Nakhonsawan นะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า ห้า สี่ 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 ห้า หก สวัสดีครับ